ด้านล่างของสะพาน ที่เขาจัดงานรักล้นสะพาน วันธรรมดา และช่วง 3-4 โมงเย็นรถก็จะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นช่วง 5-6 โมงเย็นก็รถก็จะแน่นหน่อย เพราะว่าคนเลิกงานเนาะ ยิ่งตอนนี้เป็นช่วงที่เขาพัก จัดงานรักล้นสะพานก็ยิ่งรถน้อยอยู่ งานเขาจะ เริ่มรอบ2วันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ ถ้าใครยังไม่ได้มาก็ลองมา เดินเที่ยวชมได้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิว บนสะพานคู่ขนานพระราม 9 ช่วงที่เขาพัก ก็จะออกเงียบเหงานิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เขาพัก แต่ถ้า ช่วงที่เขาจัดงานก็จะมีคนเดิน มองจากด้านล่างก็จะเห็นคนเดินเป็นแถวๆเต็มเลย นี่ มองไปข้างหน้าก็จะเห็นสะพานภูมิพล2ด้วย เราชอบถ่ายวิวสะพานมันสวยดี เป็นความชอบส่วนตัวเนาะเราว่ามันสวยดี แต่ไม่รู้ในแนวของคนอื่นจะเป็นยังไงนะคะ